เกษตรกรเฮกองทุนฟื้นฟูเกษตรกร จับมือสภาทนายความ จัดทนายอาสาช่วยเกษตรกรทั่วประเทศ ที่มีหนี้สินและสัญญากู้ไม่เป็นธรรมกว่า 542,000 ราย กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร วันนี้วันพุธที่ 24 สิงหาคม กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ วันที่ 23 สิงหาคม 65 ที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร นายสะไกลพิมพ์บึง เลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรพร้อมด้วยนายอนุพรอรุณรัตน์ที่ปรึกษานายกสมาคมทนายความนายพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ ร่วมกันแถลงข่าวตั้งที่ปรึกษาด้านกฎหมายของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร เพื่อให้ความช่วยเหลือเผยแพร่ความรู้และช่วยเหลือทางด้านกฎหมายให้กับเกษตรกรที่มีความเดือดร้อน นายสกายกล่าวว่าเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2564 สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรและสภาทนายความได้ลงนามบันทึกข้อตกลงให้ความร่วมมือในการเผยแพร่ความรู้และช่วยเหลือทั้งด้านกฎหมายให้กับเกษตรกรที่มีหนี้สินถูกฟ้องคดีและผิดนัดชำระ ที่ปัจจุบันมีสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนจำนวน 56,284 องค์กร สมาชิก 5,670,659 ราย ขึ้นทะเบียนหนี้เกษตรกรจำนวนสมาชิก 542,564 ราย เป็นเงิน 112,349,817,454.79 บาท โดยมีการชำระหนี้แทนเกษตรกรตั้งแต่ปี 2549 ถึง 2565 จำนวน 30,535 ราย 30,981 สัญญา เป็นเงิน 7,551,715,308.67 บาท พร้อมกันนี้ได้มอบโฉนดให้เกษตรกรที่ชำระหนี้ครบตามสัญญาจำนวน 7,154 ราย 10,424 แปลง เนื้อที่รวม 77,824 ไร่ 2 งาน 72.9 ตารางวา ซึ่งได้ขอความช่วยเหลือสภาทนาย เรื่องที่ปรึกษาด้านกฎหมายให้กับเกษตรกรและสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ประจำจังหวัด 75 จังหวัด โดยจะมีการเพิ่มเติมให้ครบ 77 จังหวัด โดยก่อนหน้านี้กองทุนฟื้นฟูได้ชำระหนี้เงินต้น ดอกเบี้ยและปรับโครงสร้างหนี้ให้เกษตรกรแล้ว หลังจากนี้รัฐบาลจะมีการช่วยเหลือชดเชย เงินต้นให้กับสถาบันการเงิน 4 ธนาคารคือ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารออมสิน ธนาคาร SME และเมื่อชำระหนี้เข้าสู่ระบบปกติแล้ว โดยรัฐบาลจะชดเชยหนี้เงินต้นและดอกเบี้ย และปรับโครงสร้างหนี้ให้ต่อเนื่อง พร้อมตั้งเป้าภายใน 3 ปี จะมีทนายความที่มีคุณธรรมมาช่วยแก้ต่างคดีให้ จะไม่มีกลุ่มเกษตรกรที่แห่มาขอความช่วยเหลือที่ส่วนกลางอีกต่อไป ทั้งนี้เมื่อเกษตรกรมีหนี้สินเดือดร้อนเรื่องการถูกยึดที่ดินทำกิน หรือเรื่องอื่นๆ สามารถเข้าไปแจ้งเรื่องให้กับกองทุนฟื้นฟูประจำจังหวัดและสภาทนายความจังหวัดตัวเองได้ทันที ขณะที่นายอนุพรระบุว่า จากการที่ตนเองได้ศึกษาหลักสูตรการบริหารชั้นสูงกับนายสกายหลายหลักสูตร ก็ได้หารือและเสนอให้ทนายความอาสาประจำกองทุนฟื้นฟู เป็นเครื่องมือแก้ไขปัญหาทางกฎหมายให้กับสมาชิกกองทุน โดยส่วนตัวรู้สึกเห็นใจเกษตรกรและประชาชนรากหญ้าอย่างมาก ที่เป็นหนี้เป็นสินโดยต้องหยุดสัญญาที่ไม่เป็นธรรม เพื่อป้องกันการเอารัดเอาเปรียบเกษตรกร ซึ่งการเป็นหนี้ต้องชำระแต่ต้องเป็นหนี้ที่มาจากความสุจริตและเป็นธรรม โดยพร้อมที่จะพัฒนาความเชี่ยวชาญ และปรับนิติทัศนะของทนายความเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชน เสนอให้พรบ.ไกล่เกลี่ยหนี้มาช่วยลดคดีที่จะถึงศาล พร้อมย้ำว่า สภาทนายความยุคใหม่ แม้ตนเองจะได้อยู่ในตำแหน่งหรือไม่ได้รับเลือกเป็นนายก สภาทนายความก็พร้อมผลักดันให้โครงการดังกล่าวออกไปช่วยเหลือเกษตรกรให้เข้าถึงกฎหมาย สภาทนายความยุคต่อไปต้องยืนเคียงบ่าเคียงไหล่ประชาชนที่สุจริตและเป็นกลไกจะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนเกษตรกรรากหญ้าเพราะกำไรหรือผลประโยชน์ไม่ควรเกิดจากความเหลื่อมล้ำทางกฎหมายหรือความไม่รอบรู้ทางกฎหมายจนถูกเอาเปรียบสภาทนายความ จะประสานให้สภาทนายความจังหวัดเข้าไปรับเรื่องในแต่ละจังหวัด ต้องทำให้ประชาชนเข้าถึงความเป็นธรรม ประเทศชาติจะพัฒนาเมื่อประชาชนเข้าถึงกฎหมาย นายอนุพรกล่าว ทั้งนี้ในบันทึกความตกลงทางสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ จะจัดทนายความอาสาให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายให้คำปรึกษาแนะนำจัดทำสัญญาตอบปัญหาข้อกฎหมายประจำสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรประจำจังหวัด รวมทั้งจัดทนายความให้ความช่วยเหลือด้าน อรรถคดีแก่เกษตรกรที่เป็นสมาชิกสนับสนุนวิทยากรในการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมาย การฝึกอบรมการสัมมนาการให้คำปรึกษาปัญหาข้อกฎหมาย ให้แก่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูให้ได้รับความเสมอภาคและเป็นธรรม ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับและถ้าหากกระผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจเสมอมา สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านจงโชคดีพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ